โอเคครับ อันนี้เราก็กลับมากับ Rita Work Day อี พี ที่สอง แล้ว มันผ่านมาเกือบจะปีแล้ว เพิ่งจะมี อี พี สอง ใช่ ก็ซีรีส์ Work Day เนี่ย เราตัดสินใจว่าเราจะทำเป็นตอนที่เราไปทำงาน แต่เราจะไม่ได้ใช้ดิจิตอล เราจะใช้เป็นกล้องฟิล์ม ก็ก็ feel เหมือนอ่าเวลาไป photo walk แหละ แต่เราจะเน้นหนักค่อนข้างไปทางกล้องฟิล์มมากกว่า ซึ่งรอบนี้เป็นงานจ้างได้เงินมาจากที่ถ้าใครตามช่องอยู่ก็น่าจะเห็นกันบ่อยๆ ก็คือ Fahpbs มันเรียนจบแล้ว ก็อันนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายรับปริญญานอกรอบ แต่จะถ่ายเป็นฟิล์มทั้งหมด ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวทำคลิปนี้ดีกว่า บวกกับช่วงหลังๆประมาณปีที่แล้วอ่ะเราจะชอบเห็นคำถามที่ผุดมาในของห้องคนรักกล้องฟิล์มว่าเออถ้าจะรับงานด้วยกล้องฟิล์มเนี่ยควรเตรียมตัวยังไงบ้าง ควรทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันไปพร้อมกับการเตรียมตัวด้วย ด้วยความที่เราขับรถไปชนกับสิบล้อมา แต่ยังไม่ตายก็นะไม่ได้เป็นไรเลย ก็คือไม่มีรถใช้ แต่เนื่องจากพรุ่งนี้ถ่ายรับปริญญาเนอะก็คือนอกรอบแหละ ก็ถึงแม้เราจะรู้ว่าเราจะต้องเอาอะไรไปแต่ด้วยความอีฟ้า อีฟ้านึกออกใช่ไหมอะไรก็ได้ที่ขอให้มันสวยๆ ฉะนั้นเราก็จะเอากล้องไปให้เต็มที่สุดเท่าที่เราจะทำได้คำว่าเต็มก็หมายความว่าเอาไปเฉพาะที่ใช้ ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเราจะเอาอะไรกันไปบ้าง ซึ่งแน่ๆแหละ กล่อง Pelican เราจะเป็นกระเป๋ากล้องที่ค่อนข้างไว้ทำงาน ส่วนกระเป๋าอีกอันหนึ่งที่เป็น casual อย่างเงี้ยที่เราใช้ประจำบ่อยๆไว้เป็นเบมิงแฮมใบนี้ใช้มาเกือบสิบปีแล้วอะปีนี้สิบปีพอดี เออใช้ตั้งแต่สมัยมมสองก็ค่อนข้างทน อ่ะ เรามา walk through ดีกว่าว่าเราจะอะไรกันไปมั่ง ก็จะมีทั้งฟิล์มกับกล้อง โดยเราจะเอากล้องออกให้หมดก่อนก็เอาวันนี้ก็ออกก่อน นี้เป็นแปดห้าเนอะพวกนี้เอาออกมาก่อนไอ้นี้มันของใช้ตะกร้องยานจากแท่งคริสตัลอ่ะ เรามาเริ่มกันก่อนว่า ถ้าเราจะรับงานสำหรับคนมีกล้องเยอะหรือไม่เยอะก็ตามอ่ะ เราควรจะต้องเตรียมอะไรใช่ไหม ข้อแรกเลยเราควรจะรู้ก่อนว่าเราจะถ่ายอะไร รูปจะออกมาประมาณไหน เราก็จะเริ่มมาดูที่กล้อง ซึ่งแน่ๆเลยอะว่ากล้องที่เราไปอะมันจะเป็น หนึ่งสามห้า ที่เป็น full frame ธรรมดา บวกกับ หนึ่งสองศูนย์ ที่เป็น medium format หนึ่งสามห้า มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกก็ค่อยเลือกกันไปว่าจะเอาอะไร เรามาพูด หนึ่งสองศูนย์ ดีกว่า เราจะไป สอง ตัวด้วยเหตุผลที่ต่างกันไป เราก็จะมาเริ่มกันที่ หนึ่งสองศูนย์ แล้วกัน ด้วยเรามีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะก็คือมี Rolleiflex Pentax หกเจ็ด มี Hasselblad เราจะเรียกไปแค่ สอง ตัว ด้วยความที่เอาไปเยอะมันก็ไม่ได้ใช้เพราะกูถ่ายคนเดียว กล้องที่เราจะไปเนี่ยคือ Has เนี่ยเราไปอยู่แล้ว ด้วยความที่เราจะต้องการถ่ายโพลารอยด์ก็คือจะใช้เป็นโพลารอยด์ back กับ Has แต่ก็จะแบบเอา back ปกติไปเผื่อใส่ฟิล์มเผื่อจำเป็นต้องใช้เลนส์ระยะ แปดสิบห้า ก็คือตัวนี้ถามว่าก่อนเอาไปสิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องทำอะไร เช็คทุกอย่างว่าเลนส์เป็นรอยไหมมีฝุ่นไหม clean เช็คชัตเตอร์ว่าปกติไหมอย่างนี้ ถ้ามันปกติก็แปลว่าอ่ะคุณเอากล้องไปได้แต่มันไม่ได้มีปัญหา อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราเอาไป เราก็จะมาค่อยๆจัดกันไปทีละอัน แท่งคริสตัลใครมีใช้ก็เอาไป ใครไม่มีก็ไม่ต้องเอา ส่วนตัวเนี้ย Pentax หกเจ็ดอ่ะ ก็คือเช็คแล้วว่าเลนส์ปกติกล้องมันจะไม่ทำงานถ้าไม่มีฟิล์มอยู่ แต่มันมีวิธีหลอกก็คือหมุน dial เพื่อเช็คว่าไฟยังมีไหม จริงมันเช็คจากแบตเตอรี่เช็คได้ แต่เราไม่ไม่ค่อยชอบทำเราชอบทำอย่างนี้มากกว่า เพราะเรารู้สึกว่ามันชัวร์กว่า ก็เดี๋ยว โอเคชัตเตอร์ยิงได้แสดงว่าเอาไปได้ มาพูดถึงกล้อง หนึ่งสามห้า ที่เราจะเอาไปกัน ก็ หนึ่งสามห้า ที่เรามีตอนนี้เราจะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คือ เอฟ ร้อย วัน วี of course แล้วก็ Lovely เอ็ม พี ก็คือตัวนี้ ถ้าเราจะเอากล้องไปเราจะคิดยังไงรู้ไหม เอฟ ร้อย อ่ะถ้าเราไปเรามีเลนส์ตัวเดียวใช้ก็คือ ห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด G ไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานสักเท่าไหร่ ถ้าจะเอาไปนะ เราก็จะเลือกเอา วัน วี ไป เพราะว่า วัน วี เงี้ยเรามีเลนส์ Canon แปดสิบห้า และ ห้าสิบ ซึ่ง สอง ระยะนี้แม่งค่อนข้างครอบคลุมแล้วอะในการที่คุณจะใช้งานถ่ายนอกรอบอะถ้าอยากบ้าพลังแบกแบบวายๆไปอาจจะสิบหก สามห้า กับ เจ็ดสิบสองร้อย ไปเพื่อแบบ tele เลย ซึ่งสไตล์การถ่ายของเราอะไม่ได้ใช้ tele เยอะ ฉะนั้นเราก็จะไม่เอา เจ็ดสิบสองร้อย ไป วัน วี ใส่เข้าไป แปดสิบห้า ก็ใส่กลับไปที่เดิม ห้าสิบ ส่วน เอ็ม พี ด้วยความที่ว่ากล้อง เอ็ม พี มันเป็นกล้องที่เรียกว่าเป็น mechanic อยู่แล้ว ฉะนั้น จบใช้ได้ชัตเตอร์ไม่ติดไม่พังไม่เละหลักๆของกล้อง ส่วนถ้าถามว่า accessory อื่นเนี่ยที่จำเป็นเอาไปไหมอย่างพวกแฟลชพวกอะไรเงี้ยเรามองว่าถ้าคุณได้ใช้เอาไปเหอะหรือว่าไม่ได้หนักเกินอ่ะก็ติดไปเหอะอย่างเราเราก็จะติดไอ้แฟลช Canon อ่ะอันนี้คือ หกร้อย อี เอ็กซ์ ซึ่งเราก็จะเอาไปด้วยเพื่อใช้สำหรับที่มืดๆอยาก feel แฟลชตอนเย็นหรืออยากได้แฟลชพวกแฟลชเงี้ยก่อนเอาไปใช้งานชาร์จถ่านไว้ก่อนนี่คือคิดคร่าวๆแล้วว่าเราจะเอากล้องอะไรไปบ้างก็คือเรามี medium สองตัวคือ Pentax หกเจ็ดเป็น หกคูณเจ็ด แล้วก็ Hasselblad หกคูณหก ที่ได้รูปเป็น square เราต้องจะถ่ายโพลารอยก็โพลารอย black ไป ส่วน หนึ่งสามห้า เอา Leica M กับ วัน วี วัน วี เอาเลนส์ไปแล้ว ซึ่งทุกอย่างพร้อมกล้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ถ้าเราไปหน้างานแล้วกล้องตัวหนึ่งใช้ไม่ได้ เรายังเหลือกล้องอีก สาม ตัวไว้ใช้ ซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีกล้องหลายตัว เพราะว่ามันเกิดปัญหาแน่ๆ ในแง่ของบางครั้งที่ว่าเฮ้ยกล้องมันใช้ไม่ได้ เออแต่ของเราเจอเจอเจอกับฟิล์มครั้งหนึ่งแล้วก็ดิจิตอลครั้งหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิดก็นั่นแหละ อันนี้คือคร่าวๆพอเรารู้แล้วว่าเรากล้องอะไรไป เราก็ต้องมาต่อที่เรื่องฟิล์ม เรา plan ว่าเราจะถ่ายสีเป็นหลัก เราก็ต้องดูว่าเราจะใช้ฟิล์มอะไรบ้าง คุณก็ไปเตรียมฟิล์มมาให้พร้อมกับการถ่ายจำไว้ว่าเอาไปเผื่อดีกว่าเอาไปขาดก็คือเอาไปเกินแหละ เอาไปเยอะๆ ขนได้เท่าไหร่ขนไป เราจะถ่ายสองอย่างคือสีกับสไลด์ สไลด์จะเป็นเรื่องรอง พอเราจะถ่ายสไลด์เงี้ย เครื่องวัดแสงจำเป็นต้องมี เราก็จะเอา Sekonic ไป เพราะงั้นเราก็จะมาต่อกันที่เรื่องฟิล์ม อ่ะ ก็กลับมากับฟิล์มดีกว่า ก็ฟิล์มเนี้ยเราจะเตรียมไป พอประมาณ เพราะว่าคุยกับลูกค้าแล้ว ก็คืออีฟ้าว่าฟ้ามันมี Portra อยู่สี่ม้วน มันจะใช้ Portra ทั้งหมด การจ้างก็คือฟิล์มอีฟ้า ค่าแรงค่าของกู ฟิล์มที่เราจะเอาไปเผื่อสำหรับฟ้าเงี้ยก็คือคิดตังค์แหละ ก็จะมี Tri-X หนึ่งสองศูนย์ ไว้สำหรับถ่ายขาวดำ Portra หนึ่งร้อยหกสิบ Pro สี่ร้อย เอช แล้วก็จะมี Provia อยู่สองม้วนสำหรับการถ่ายสไลด์ ซึ่งเราอยากถ่ายสไลด์ให้เพื่อนอยู่แล้ว อันเนี้ยจะเป็นตัวให้คือฟิล์มสไลด์ แล้วก็จะมีพิเศษสุดๆสำหรับพรุ่งนี้คือ ถ้าแดดดี ฟ้าแต่งหน้ามาดีและสวย ทุกอย่างเป็นใจ เราจะใช้ Lomo เอฟ สอง สี่ร้อย ฟิล์มที่ limited สัสๆเราค่อนข้างมีเหลืออยู่เยอะอยู่ ถ้าใครอยากได้ทักมาได้ขายอยู่เหมือนกัน พอไม่น่าได้ใช้แล้วก็อันเนี้ย เดี๋ยวจะมาถ่ายอีฟ้า ส่วนสำหรับ หนึ่งสามห้า ด้วยความที่ฟ้ามันเตรียมฟิล์มมาให้แล้ว เราก็จะพกไปแค่อย่างละม้วนสองม้วน ก็คือจะมีฟิล์มหนัง เพราะว่าฟิล์มหนังมันถูกก็จะมี ห้าสิบ ดี ของ Water Film มี ห้าร้อย ที ของ Water Film เหมือนกัน ส่วนขาวดำก็เอาไปม้วนหนึ่งเป็นไต X อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวจะพกแบบตัวพิเศษพิเศษไปด้วย ก็คือ สองอันที่เราบอกพิเศษจะเตรียมไปก็คือ Cosbird หนึ่ง กับอ่า Vario หนึ่ง สำหรับเผื่อได้ใช้หมดของกระเป๋าวันนี้ ก็จะไม่มีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่า นัดบ่ายสอง
ไม่นัดไม่เกินบ่ายสองกูถึงบ่ายสาม
สามกูละอย่างชอบเลยเบิกตัว
ชั้นห้าถึงแล้วค่ะ ประตูลิฟต์เปิด ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
เกิดเหตุการณ์เรามาแล้วทุกอย่างเข้าไม่ได้
ไม่รู้โทษใครดีระหว่างกูหรือหมอ
ปิด ต้องโทษหมออย่าโทษตัวเอง เราไม่ผิด <laughs> ได้เหรอวะ
จริงๆแดนพิศวงเปลี่ยนไปเยอะเหลือเกิน
บอกแล้วท่าพระจันทร์ดีกว่า แต่ท่าพระจันทร์แม่งขุด
มึงมาแต่ถอนหญ้าอย่างนี้ งง
จริง
รังสิตก็เปลี่ยนลิฟต์แต่เป็นครึ่งหนึ่ง
เป็นครึ่งหนึ่ง
งบได้แค่นั้น
งบลิฟต์คณะใครนะ
คณะแถบสีขาว
กูละอย่างชอบ เปลี่ยนโล โลสุดท้าย อะไรกล้องสวย เพราะเป็น iPhone เบิกตัวจาก สุขุมวิท
เพื่อกลับไปเอาฟิล์มที่บ้าน
ใช่
แล้วเอามา
ไม่ได้ใช้ เออ อันนี้ก็อยากขอฝากอะไรที่จะแบบกับมือใหม่ที่มือใหม่หรือมือเก่าก็ได้ที่จะใช้กล้องฟิล์มในการทำงานเนี่ย เรารู้สึกว่าสิ่งที่คำแนะนำที่ดีที่สุดอ่ะมันคือแค่ว่าคุณควรรู้จักกล้องตัวเองให้มาก รู้ว่ากล้องตัวเองคืออะไร คุณเอากล้องตัวเองไปถ่ายงานแบบไหน เลือกกล้องเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงาน เพราะด้วยความเป็นกล้องฟิล์มเชน ไอ เอส โอ ไม่ได้อะไรไม่ได้ ใช้กล้องให้เป็น เช็คกล้องเสมอว่าพร้อมใช้หรือเปล่า เตรียมเลนส์เตรียมฟิล์มไปให้พร้อมให้พอด้วย เพราะว่าถ้าอยู่ดีจะไปวิ่งหาแถวหน้างานเนี่ยบางทีมันค่อนข้างยาก ก็แค่นั้นแหละสำหรับการเตรียมตัว